โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว EAFC ภาค 26 ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็ มี promo ใหม่มานะครับ อัปเดตใหม่เที่ยงคืน เป็นUltimate Cream นะครับ เป็นการ์ดน้ำแข็งหรือว่าการ์ดพวกการ์ด ไฟนะครับทำ ซึ่งมีนักเตะดีๆเยอะเยอะเลยนะ เยอะเลย พวกมี SBC ป็อกบาอะไรด้วยนะ แล้วก็มี พวก promo ใหม่ พวกการ์ดใหม่ที่เข้ามา พวก เอบโบพวก สกิลลี่ของ อาร์เซนอลแล้วก็ ราฟาเอลเลอาครับของ ลีกอิตาลีนะ และก็ที่ตัวเด็ดสุดก็ต้องเป็นเวเนซิอุสนะครับ เวเนซิอุส แล้วเดี๋ยวผมค่อยทำ preview ให้ดูนะ ว่ามีตัว อะไรมาบ้างแล้วก็ ดู stat อะไรพวกนี้ แต่ว่าคืนนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดการ์ดก่อนนะครับ การ์ดเป็นการ์ดที่ผมดองไว้2 วันแล้วนะครับ คือรางวัลจาก Rival อ่ะ คือผมรอ promo นี้โดยเฉพาะเลย เผื่อได้ตัวดีๆนะ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปกันเลย มาเปิดแพ็คกันครับผม มาเริ่มจาก แท็บ item pick ก่อนนะครับ player pick มีสามใบนะสามใบ อันนี้เป็นรางวัล division 4นะไอ tier 1 30แต้มนะ โอเค มาแพ็คแรกครับ แพ็คแรก ขวาก่อน ขวาก่อน ไป ลุ้นกันครับ ขวาก่อน โอ้โห84ขอสีแดงหน่อย84ขอสีแดงหน่อยเพื่อน83โอ้โห เอาใครดีวะ เอาใครดีวะ มันต้อง rate 84นี่แหละ เอาอิสโก้แล้วกันครับ แหม83บวกให้84มา แพ็คที่สองครับไป ขวาก่อนขวาก่อน มาสิขอสีแดงหน่อย แดงไม่มาครับ แดงไม่มา แดงไม่มาแต่โคมองนะ โคมองนี้เล่นดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเราคงเอาโคมองก็ได้อะ เลือกโคมองก็ได้ แพ็คสุดท้ายครับ player pick เอาตัวแรกก่อนบ้างอะ โอ้ไม่มีแดงเลยอะ ปึ๊บโอ้ได้ไป16ปึ๊บโอ้โหปาเต้โอเคครับได้ rate ไป16เอาไปย่อยครับ ได้โฟลเดอร์มาตัวหนึ่ง ไป ต่อเลยครับต่อเลย นี่ครับมาดูแพ็ค ที่ผมมีนะครับโอ้โหหลายแพ็คเลย เดี๋ยวดู preview แป๊บนึง preview อ๋อ preview ผมเปิดไปแล้ว อ่ะอันนี้ก่อนแล้วกัน น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มครับต่อไปก็ น้ำแดงน้ำแดง เอาไหนก่อนนี้อันนี้ไป13บวกไป17บวก ไป17บวกผมมี3แพ็คเลยแล้วก็นี่ไป11บวกอันนี้ไป11บวกเหมือนกัน อันนี้ premium gold อันนี้ mega 70 75คูณ10โหไป13บวกครับ โอแพ็คครับ อ๋อมี silver อีกอันนึงก่อนเอาเปิด silver ไปก่อน ปึ๊บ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  อ๋อนี่ขายได้นะ ขายหมดเลย โอเคครับมา เอาเป็น premium gold pack ก่อน ไม่โวกครับ CB โอ้ผู้หญิงด้วย บาเยิร์นมิวนิกครับ เรทเท่าไหร่อ่ะตัวนี้84เหรอ83ครับ กิเลตกิเลต คืออ่านว่ากิล ข้างในไม่มีอะไรเลย ปึ๊บเก็บ นะครับ ต่อไป โกแพ็กอีกอันหนึ่งเหรอ ไม่วอลครับโอ้โหเอเวอร์ตัน ยูเครน มาโคเลตโก้ ชิลไม่ใช้ ครับ เอา78บวก78คูณ2 3แพ็คแพ็คที่1ครับ RM ครับ ฝรั่งเศส ผู้หญิง กาบิโน แล้วก็มีโคเน่ด้วย เอ้ย ขอสีแดงหน่อยนะ มือทองมือทอง มือทองต้องเข้าแล้ว78บวกคูณ2แพ็คที่2ครับ ไม่วอล์กอีกแล้ว อาบดู ไม่ขออะไรมากขอเอมโบโบอ่ะเอมโบโบ78บวกคูณ2แพ็คสุดท้ายครับ ไม่วอล์กครับ CDM โปรตุเกส เปาลินยา มีเจซุสด้วย ลางไม่ดีแล้วสิ ต่อไปเอาเป็น อ่ะ81บวกก่อน Rare Player Pack CB ครับ เยอรมันบูเดลิก้า อันตัน เอ้ยมีโกแพ็คเอ้า Silver มีอีกอันหนึ่งอะ Silver ไปก่อนอ๋อ Silver มี3แพ็คอีก3แพ็คนู่น เปิดการ์ด Silver ก่อนแล้วกัน ขายได้ แหมขอได้เข้าร่วมโปรโมสักหน่อยก็ได้นะ ทุก promo เลยยังไม่เปิดได้ใครสักคนหนึ่งเลย ยังไม่ได้นักเตะ promo สักตัวนึงเลยครับ ภาคนี้ตั้งแต่เล่นมา แพ็คมันออกยากนะภาคนี้ นะโกเพคครับ CAM ครับ เนเธอร์แลนด์ สเปอร์ ไอไซมอนนี่เก่งนะ ผมเจอเขาใช้กันบ่อยเลย เก่งมากเลย ดูพลังเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าเก่งอ่ะ จะได้ลั่นไหมวันนี้ ไหนดีว่า81คูณ3แล้วกัน ไป ไม่วอครับ โอ้โห RW อังกฤษพรีเมียร์ลีก แมนซิตี้ ใครวะ โฟเดน โอเค โฟเดน โฟเดนใช้ได้อยู่ครับ โอ้โห แมนซิตี้มา3เลย <laughs> เชกี โควาซิต โฟเดน โอ้โห เดี๋ยวโฟเดนราคาเท่าไหร่นะตอนนี้ สัก 2-3 พันได้ไหม โอ้ มีราคาอยู่นะ 4-5 พัน แม่ ที่จริงแมนซิตี้มาต้องเป็นฮาเลนเนี่ย เหลืออีก3แพ็คครับ เอาไป13บวก ไป 1ตัว ไม่วอลครับ CM อาร์เจนตินาครับ บูเดลิก้า ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น พาลาซิออส ไป13บวกคูณ3ไป วอล์กเอาครับ ผู้ชายด้วย โอ้โห GK โอบหลัก ได้โอบลักก็ยังดีเลย88ครับ ลงทีมได้ลงทีมได้ เอาไปอัปเกรดได้เลย ผมใช้ GK ของ ลาลิก้าอยู่พอดี โอบลักมี จิมิเนส โอบลักราคาเท่าไหร่วะ 18,000 19,000โอเค 18,000 19,000โอ้เหลืออีก2แพ็คแล้ว อันไหนก่อนดี เมกาก่อนแล้วกัน เมกาแพ็คไป walk ไหม ไม่ walk ครับ โอ้โห mega pack ไม่ walk โอ้โห ได้ตัวกากด้วย ได้ชาโดว์มาอันหนึ่ง ขายไม่ได้ด้วย แพ็คสุดท้ายแล้วครับ หมดหวังเลย วีคนี้ เอาแล้วครับ 75 บวก คูณ 10 แพ็คแห่งความหวังขอ walk out สีแดงมา ไป walk out ครับ ผู้หญิงโถ CDM เฮ้ย ปูเจลาส อ๋อ ไม่ใช่ปูเจลาส ตัวนี้ดีอยู่ครับ โอ้โห ใช้ได้ครับ เก่งอยู่ โปจาโร่ โอ้ มาดูไส้ในกันดีกว่า ไส้ในกันดีกว่าครับ จะมีตัวดีๆไหม โอ้โห ไม่มีครับ <laughs> โอเค ก็ยังดีครับ ได้2 walk out นะ 88 แล้วก็ 80 โอ้ อัปเกรดทีมผมได้ทั้ง2ตัวเลยอะ ตัวนี้มีราคาอยู่นะ 2-3 หมื่น อุ้ย 60,000 เลยเหรอ 50,000 60,000 เลย โอเค ได้อยู่นะ เอ๊ะ ขายได้ไหม ขายไม่ได้ครับ เพคนี้ โอ้เดี๋ยวดู stat หน่อย เท้า4 skill move 4 CM CDM เกมรับ composure 84 จ่ายบอลโคตรโหด stamina 78 jump 90 เกมรับ 86 เหรอ ยิง long shot 91 finish shot finishing 80 ยิงแรง 89 ครับ แต่ว่า dribbling ดีอยู่ นี่ มี long ball pass ด้วย แต่บอลไกล แล้วก็มี role เป็น Box Catcher plus plus ครับ ส่วน CDM ก็เป็น Playmaker plus plus นะ โอเคได้อยู่ครับ ตอนนี้เอาไปลงทีมผมได้เลย โอเค โอเคครับ ก็ไม่ได้เข้าร่วม <laughs> เสียใจครับ ก็นี่ครับรางวัล Rival week ที่ 4 นะ น่าจะใช่ week ที่ 4 นั่นแหละ Division 4 แล้วก็ rank tier 1 tier 1ก็เรียก tier 1 30 แต้ม ก็นั่นแหละครับ ก็เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างก็เอามาคอมเมนต์กันได้นะครับผมแชร์กันได้ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปให้ถึง 500 ผู้ติดตามนะครับ <laughs> ตอนนี้ได้ 330 ผู้ติดตามแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆช่วยๆกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ